สวัสดีค่ะ พบกับครูขวัญในรายวิชาการงานอาชีพชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 วันนี้นะคะเราก็อยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 เรื่องการดูแลรักษาเสื้อผ้าขณะสวมใส่นะคะ ตัวชี้วัดง 1.1 ป 2/1 บอกวิธีการและประโยชน์การทำงานเพื่อช่วยเหลือตนเองและครอบครัว จุดประสงค์การเรียนรู้นักเรียนสามารถบอกวิธีการดูแลรักษาเสื้อผ้าขณะสวมใส่ได้ นี่เรากลับมาทบทวนความรู้เดิมนะคะ เมื่อคาบที่แล้วนะคะ เราได้เรียนเรื่องอะไรไปคะ เรื่องการแต่งตัวไปโรงเรียนเราได้อะไรบ้างลูก เราแต่งตัวไปโรงเรียน เองได้ว่ามีขั้นตอนยังไงใช่ไหมคะ เห็นไหมลูก การแต่งตัวไปโรงเรียนมีขั้นตอนอะไรบ้าง เราก็ได้เรียนกันไปแล้วนะคะ และการเรียนเนี่ยสามารถบอกประโยชน์ของการแต่งตัวไปโรงเรียนด้วยตนเองได้ เรามาเริ่มเรียนกันเลยนะคะ เรามาดูวิธีการดูแลเสื้อผ้าขณะสวมใส่มาดูซิวิธีแรกคืออะไร วิธีแรกก็คือ ขณะเดินถ้าพบน้ำขังให้เดินเลี่ยงนะคะ อันนี้ อาจจะเห็นรูปน้ำไม่ชัดนะคะแต่ทีนี้ในความเป็นจริงแล้วนะคะ ถ้าเด็กเนี่ย เห็นน้ำเนี่ยอยู่ที่ทางเดินเนี่ย นักเรียนจะเลี่ยงไหมลูก เราก็ต้องเลี่ยงใช่ไหมคะ เพื่ออะไรคะ เพื่ออย่าให้เราเปียกหรือว่าเราลื่นนะคะ เลี่ยงได้เราก็เลี่ยงนะคะ ต่อไปเห็นไหมลูก ข้อที่2นะ สำรวจเก้าอี้ก่อนนั่ง ถ้าสกปรกให้ใช้กระดาษชำระหรือผ้าเช็ดเก้าอี้ให้สะอาดก่อนนั่ง นี่ทุกครั้งเลยนะคะ ยิ่งช่วงนี้เป็นช่วงอะไรคะ ช่วงโควิด -19 นี้นะคะ เราก็ต้อง รักษาความสะอาดจากเดิมที่ เราก็ทำดีอยู่แล้วนะคะ เราก็เพิ่มขึ้นมาอีกในการล้างมือบ่อยๆนะคะ ทำอะไรก็ระมัดระวังสำรวจให้ดีว่ามีอะไรอยู่ตรงเก้าอี้บ้างอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้กระดาษชำระกระดาษทิชชู่เนี่ยเช็ดให้สะอาดก่อนนั่ง เช็ดมือเช็ดที่นั่งให้เรียบร้อยนะคะ เพื่อจะได้ หลีกเลี่ยงสิ่งสกปรกทั้งหลายที่อยู่ตรงเก้าอี้ ต่อไป รับประทานอาหารด้วยความระมัดระวังไม่ทำน้ำหรืออาหารหกเลอะเสื้อผ้า อันนี้ เราก็อยู่ ชั้นป.2 แล้วนะคะเราก็ไม่กินมุมมามใช่ไหมลูก เวลานี้ก็เคี้ยวอาหารช้าๆไม่ต้องรีบเพราะว่าถ้าเรารีบทานเนี่ยมันจะเลอะเสื้อผ้าเราแล้วก็หกเต็มโต๊ะเต็มไปหมดเลยนะคะเราต้องระวังนะลูกนะ ต่อไปใช้ผ้าเช็ด ปากแทนเสื้อผ้าไหนใครมีไหมคะเวลาที่ปากเลอะเนี่ยแล้วใช้ตรงคอเสื้อแขนเสื้อเนี่ยเอาขึ้นมาเช็ดมีไหม แต่ครูว่าบางคนก็ยังแอบเผลอเช็ดใช่ไหมคะทีนี้เราก็ใช้ผ้า เช็ดหน้านะคะหรือกระดาษทิชชู่นี่แหละค่ะมาเช็ดแทนเสื้อผ้าของเรานะคะเพราะเสื้อผ้าเนี่ยเรายังคงต้องใส่ทั้งวันจนกว่าเราจะได้อาบน้ำใส่ชุดนอนใช่ไหมลูก ต่อไป ดื่มน้ำด้วยความระมัดระวังเห็นไหมคะ ผู้หญิงคนนี้ กำลังดื่มน้ำส้มอยู่ใช่ไหมคะไม่ว่าเราจะหิวน้ำแค่ไหนค่ะเราก็ดื่มช้าๆไม่ต้องรีบนะคะ ยังไงเราก็ได้กินน้ำค่ะลูก เพราะถ้าเราดื่มเร็วหรืออะไรคะ รีบจนเกินไปอ่ะก็ทำให้น้ำเนี่ยหกใส่เสื้อได้ใช่ไหมคะ เราต้องระมัดระวังทุกอย่างไม่ว่าอะไรก็ตามนะลูกนะ ทีนี้หลังจากที่เราเรียนจบ กันไปแล้วนะคะเรามาดูความรู้ที่เราทุกคนจะต้องได้ในคาบนี้นะคะ เรื่องอะไรลูกเรื่องการดูแลรักษาเสื้อผ้าขณะสวมใส่ทุกคนสามารถปฏิบัติได้อยู่แล้วครูขวัญเชื่อนะคะ เราต้องรู้จักรักษาความสะอาดและก็นำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันให้ดีและก็ให้ถูกต้องด้วยนะคะ เห็นไหมคะ และก็นักเรียนเนี่ยสามารถบอกวิธีการดูแลเสื้อผ้าขณะสวมใส่ได้นักเรียนบอกได้ไหมลูกนักเรียนบอกได้ค่ะที่ครูขวัญสอนไปเมื่อตะกี้นะคะเราก็บอกวิธีนะคะว่าจะมีวิธีการดูแลรักษายังไงเพื่อให้เสื้อผ้าเนี่ยสะอาด แล้วก็ไม่เลอะด้วยนะลูกนะบนโต๊ะอาหารแบบเนี้ย ทีนี้ หลังจากที่เราเรียนกันแล้วนะคะก็จะให้ทำแบบฝึกหัดค่ะในหน้าที่52นักเรียนเปิดไปเลยค่ะว่าเขาให้ทำอะไรนะคะ หน้าที่52สำรวจ รอยเปื้อนที่เลอะบนเสื้อผ้าของตนเองแล้วทำเครื่องหมายถูกลงใน ก้อนเมฆหรือดอกไม้ดี แต่ลูกนะ ที่ตรงตามความเป็นจริง แต่ละคนจะติ๊กไม่เหมือนกันนะคะ เราติ๊กถูกนะลูกนะ ตามความเป็นจริงว่าเราเนี่ย กินอะไรเข้าไปบ้างเลยมันเลอะยังไงนะคะ ติ๊กลงไปหลายข้อก็ได้ค่ะ ที่มันตรงกับตัวเรานะคะ นี่นะคะ เราก็สามารถศึกษาเพิ่มเติมจากในหนังสือหน้าที่ 51 ได้นะคะ ทีนี้ใครที่ทำเสร็จแล้วก็ส่งมาทางไลน์ส่วนตัวครูขวัญได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ครูขวัญก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ